โอ้96ครับ
ในการเปลี่ยนท่อครั้งเนี้ยคือทางโรงพักเนี่ยจะทำการเก็บท่อยึดท่อนะครับแล้วให้เราเอาท่อมาเปลี่ยนนะ
เรียบร้อย โดนด่านว่าแล้ว
ดังไหมเนี่ย
ครับพี่
ไม่เหลือดังไหม
ดังอยู่ครับ
ไม่เหลือ
ดังครับ แต่ว่ามันซีซีน้อยครับ อันนี้ตั้งความห่างเท่าไหร่ครับพี่
รถปูน
50 เซน
50 เซน
กองรถปูนเขา
มีเครื่องวัดด้วยครับน่าจะโดนหนักเลยเรา สตาร์ทได้ไหมครับพี่ พี่
ขาตั้งเปล่า
<laughs> น้ำมันมันจะหมด <laughs> สตาร์ทไม่ติดครับ จริง นี่สตาร์ทไม่ติดจริง
กำเปล่ากำคาดอ่ะ
ๆฮะ
เต็มอยู่นี่
พอได้แล้วพี่ เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่เกียร์ว่างครับ
ขนาดยังไม่เบิ้ลเลย ยังไม่เบิ้ลเลยนะ เกินแล้วหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ
95
95 เดซิเบล
ยังไม่เบิ้ลเลยนะยังไม่เบิ้ลเลยนะ
โอ้96ครับ
เนี่ยยังไม่เบิ้ลเลย 96 แล้วเนี่ย
อันนี้แค่สตาร์ท 17,000ครับ
รอบเครื่องมีเท่าไหร่บิด3ใน4ส่วน
บิดเท่าไหร่ครับพี่
3ใน4ส่วนรอบเครื่องเรามีเท่าไหร่
17,000ครับ
เท่าไหร่นะ17,000 17,000 3ใน4
เท่าไหร่ล่ะ 11,000
เท่าไหร่ นั่นแหละ
ประมาณ10,000ครับพี่
12,000
บิดเลยเลยพี่
103แล้ว
อันนี้เท่าไหร่แล้วพี่
103
เกินแล้วใช่ไหมครับ
ขยันนะขยัน
ป้ายไม่มี
ท่อดังเท่าไหร่
อ้อยเสีย แปลงสภาพอีก ลำโพงก็ไม่มี
ศูนย์ไม่ได้ให้ป้ายมาพี่รถเพิ่งออกครับ
รถ900
รถเพิ่งออกศูนย์ให้มาอย่างนี้หรอไม่มีหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมเปิดรุ่นให้ดูเลยนินจา250นะ หลังกดหลังไม่มีอ่ะ เอานี่เอา
ไม่ใช่ที่จับทะเบียนนะพี่หมายถึงทะเบียนครับ
อันนี้เขาหมายถึงบังโคลนหลัง
ครับบางคนหลังมีอยู่ครับแต่ผมถอดออก
มันมีทุกรุ่นแหละเนี่ยอ้าวเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีไหม
มีครับพี่
เนี่ยมีไหม
ครับ
แล้วเรามีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนั่นแหละครับ
ครับ
แมวออกใช่ไหมเนี่ย
ก็คือหมายถึงทะเบียนครับยังไม่ได้
ไอเรื่องทะเบียนไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ
ทะเบียนก็ยังไม่นั่นทะเบียนอันนี้ก็ไม่ใส่ทะเบียนไม่ต้องไปหวังว่าคุณจะติด
ครับ ครับพี่
แล้วท่อไอเสียไม่มีมอก ดังเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ถึงมีมกแล้วมันดังกว่ากฎหมายกำหนดมันก็ผิดนะครับ
ครับพี่
พรบสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
เขากำหนดไว้ไม่เกิน 95 เดซิเบลเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท่อไม่ใช่ท่อไอเสียมันถ้าท่อไอเสียมันจะบอกรุ่น
ครับ
มันจะบอกเลยยี่ห้อคาวาซากิ แล้วก็หมายเลขเครื่อง หมายเลขเครื่องที่คอ หมายเลขเครื่องที่คอมันจะบอกว่าอะไร เอาหลักฐานพูดกันเลยนะ
อันนี้เราจะไปไหน
จะไปเข้าศูนย์ครับจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับพี่
ไปเข้าศูนย์ อ๋อศูนย์ไหนศูนย์
ช่วยหน่อยครับพี่
มือสองเฮ้ยมาไหว้ผมทำไมเนี่ย คือตอนนี้คือจะแจ้งให้ฟังว่ามันผิดอะไรบ้างอุปกรณ์พวกนี้ ที่มันส่งเสียงเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับประกาศฉบับคสช.ฉบับที่ 22 แล้วก็ฉบับที่ 46 นะครับเขาพูดเรื่อง ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับการแข่งรถในทางก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ เขาแจ้งไว้เลยกรณีรถก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจในการหยุดรถนะครับแล้วก็ นำรถนั้นเก็บรักษา ตามประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการเปลี่ยนท่อนะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนท่อครั้งนี้คือ ทางโรงพักเนี่ยจะทำการเก็บท่อยึดท่อนะครับแล้วให้เราเอาท่อมาเปลี่ยนนะแล้วก็จะออกใบตรวจยึดให้แล้วก็ไปติดต่อยื่นเอกสารนะครับ เข้าใจที่ผมแจ้งไหม
ต้องเปลี่ยนท่อเดิมเลยเหรอครับพี่
ถูกต้องครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเรื่องการกำหนดในการปฏิบัติจะต้องทำอย่างนั้นนะครับ
พี่ช่วยหน่อยครับพี่
ก็จะโดนทำลายง่ายมากเลยนะ
<laughs> พี่ปรับตรงนี้ก็ได้ครับ
มันปรับไม่ได้นะครับตามกฎหมายคือต้องไปปรับที่โรงพักอย่างเดียว เขาก็จะออกใบเสร็จอะไรให้เพราะผมไม่มีอำนาจในการปรับตรงนี้นะครับให้พนักงานสอบสวนเขาเซ็นแล้วก็ปรับที่โรงพักนะ แต่เรารู้ไหมว่ารถเราผิดเนี่ย
ครับ รู้ครับพี่
ก็นั่นแหละครับอันนี้แจ้งไว้นะครับแต่ลองไปขอหัวหน้าชุดดูถ้าหัวหน้าชุดเขาอนุญาตให้เราไปเปลี่ยนเอง
ครับ ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าชุด
ครับพี่
แล้วเราก็อาจรับ ใบตรวจยึดไปแล้วก็ไปปรับที่โรงพักให้เสร็จสิ้นคดีความเกี่ยวกับพรบจราจรกับรถยนต์นะครับ
ครับ ครับพี่ช่วยหน่อยครับ
เอาลองไปขอหัวหน้าชุดดู
ครับพี่อยู่ตรงไหนครับพี่
ลองมาแจ้งผมนะครับ
อยู่ตรงไหนครับพี่
หัวหน้าชุดคนที่แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ คนที่มีดาวเนี่ย
อ๋อ พี่ครับสวัสดีครับพี่ ก็คือ
150
อยากให้ ช่วยหน่อยครับ
นี่คันไหนนี่คันเขาเห็นไหม
นี่ปกติ
ปกติแต่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทำไมไม่เอาออก
จะไม่เอาออกกันเนี่ย
ตอนแรกบอกเพราะว่าจะรอ
มีรูปไทยก่อนไทยอยู่
ไม่ได้
ติดข้างในเรียนเขาจะไปติด
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ครับผม ไอ้คิงไปขับรถยนต์พาเขาไป
เฮ้ยนั่งคล่อมรถครับ
ใช่พี่ไปกับรถยนต์เลยครับ
อ๋อครับ
ไปปรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเปิดให้เขาขึ้นหลังเบาะเลย ไปปรับคนเนี่ยเอ้ยเอาโทษขับเจม ให้ขับไปเรื่อยๆ
ตำรวจให้ขับขึ้นรถกระบะมากับพี่เขานะครับ เพราะว่าให้ ช่วยตำรวจเขาขี่รถ ZX25 ผมมา
ห้องประจำวันเลย นะ อันนี้คู่กรณีไหม ไม่ใช่ฮะ ห้องประจำวันเลยครับ
ชั้นไหนครับพี่
นี่ครับเดินเข้าไปชั้นแรกเลยขวามือ
โอเคครับ นี่ครับพี่เขาขี่ ZX25 ผมมาแล้วผมขับกระบะมา นี่เป็นสถานีตำรวจภูธรหนองปือนะครับ นี่ผมต้องเอาใบสั่ง มาจ่ายค่าปรับก่อน นี่ใบสั่งมาถ่ายค่าปรับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ มาเปลี่ยน 1,000 โลแรกครั้งแรกโดนเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ รอบหน้าก็ไม่เข้าแล้วครับ
ตอนขับได้ใส่หมวกไหม
ใช่ครับพี่
เอาใบ
ครับ
โดนสองข้อหา 1,400 1,400 1,500อุปกรณ์ไม่ครบถ้วนเข้าไปนั่ง เดี๋ยวต่อนี่ อันนี้รถทำไมมันมีแต่เสียงอะ
อะไรพี่
เสียงมันมาก่อนเลย
มันซีซีน้อยครับ
ใช่ไหม
250 ซีซีเอง
ใช่เหรออ๋อจะทำท่อ
ใช่ มันใช่ครับใส่ท่อมันก็มันไม่มีความแรงนะแต่ว่ามันแค่มันมีโหมดมีอะไรครบทุกอย่างเหมือนตัวพัน
ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวแรง
บิดทำไมมันบิดไม่ออกวะ
<laughs> เดี๋ยวมันบิดไม่ไปแต่เสียงอย่างเล้าเอ้ยไม่ใช่
อืม ใช่เสียงมันดัง
ใช่เสียงดี
เสียงมันเหมือนรถใหญ่อะ
พี่ได้ใช้
เหมือนบิ๊กไบค์เลย
quickshift ไหม มี quickshift up down นะ
อืมที่กดขึ้นกดลงอะนะ
ไม่ใช่ใส่เกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์อ่ะ ไม่ได้ใช้อ่ะ เหมือนตัวพันอ่ะ
อ๋อ
แล้วพี่ขับมาแล้วพี่เตะเกียร์เลยไม่ต้องผ่อนคันเร่งปั๊บนี่ ปั้งเลยยิงมัน
เอาไปเตะเล่นอย่างเงี้ยนะ
ใช่เตะเล่น ขับมันไหมพี่
ตอนแรกนึกว่าตัว400มัน250เหรอ
ตัวนี้250ไม่ใช่นินจา400นะ
อืม นึกว่าตัว400
นี่คันไหนครับ
นี่ครับ
อันนี้น้องเขาเก็บ100นะค่าขับมา ของพี่รุ่นอะไรนะยามาฮ่าปะ ยามา
คาวาซากิครับ
วาซากิ195ปะครับ
195คืออ๋อคาวาซากิ
ถูกไหม
น่าจะใช่ครับ โอเคครับ
ตอนนี้พี่ก็กลับไปแก้ไข
ใช่ครับ
ถ้าเกิดรอบหน้าเขายึดท่อยึดรถ
ครับ
ทุกอย่าง
อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
096
เรียบร้อยครับโดนไป 1,000 บาท โดนค่าขี่รถอีก100 บาทเป็น 1,100 บาท ก็ผมเอาให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่า ขับรถที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับมันก็จะเสียเงินแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ทางที่ดีใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับตามกฎหมายกำหนด ท่อก็ไม่ต้องดังนะครับ อันนี้ผมก็ยอมรับ ตามกฎ จราจรไปว่า เราผิดกฎจราจรก็เสียตังค์ ก็พี่ตำรวจเขาก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับเขาไม่ได้อะไรหรอกเขาเตือนด้วยความหวังดีก็อยากให้เราแก้ไขเป็นสิ่งที่ดีๆนั่นแหละจะได้ปลอดภัยด้วยกับเพื่อนร่วมทางการจราจรจะได้ ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ไปต่อ เราจะไปที่ศูนย์คาวาแล้ว ขอให้ไม่โดนอีกนะครับวันนี้ มีคนติดต่อเข้ามาอยากขับรถผม ตั้งเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลาว่างถ้าผมว่างผมก็จะตอบกลับอยู่ แต่ว่าพี่ท่านนี้ แก ขับรถผมมาเนี่ย ผมต้องเสียตังค์ให้แกอีกตั้ง100เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับหรือว่าขอบคุณที่ช่วยเหลือกันนะครับ ถ้าแกไม่ขับมาผมก็ต้องขี่รถวินมอเตอร์ไซค์กับแอลอยู่ดี ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บ่นอะไรแกนะแกขับมาให้ก็ดีละผมจะได้กลับโดย สะดวก นะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่าน้ำมันก็ไม่มีละ ขับถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยกระพริบอะ ไปเลย ครับ ไป